มาครับเดี๋ยวผมช่วย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเติ้ล วันหยุดทำไมไม่พักผ่อนกันพากันมาเก็บขยะทำไมอ่ะสกปรกจะตาย
มันไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะคือ
อีออกไปเลยออกไปเลยไปไกลเลยนะ สกปรก
แต่ขยะพวกนี้มันขายเป็นเงินได้นะเธอรู้ไหมแอม
อาชีพเสริมก็มีเยอะแยะจะพากันมาเก็บขยะทำไมแหละอี สกปรกเหม็นอะจะอ้วก อีไอ้บ้า
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาเป็นเพื่อนคุณเหรอคะ
อ๋อแค่เพื่อนในที่ทำงานครับ งั้นเดี๋ยวผมไปหาถุงมาเก็บเศษพวกนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อย งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณจะกลับแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีพรุ่งนี้ที่บริษัทผมจะมีการประเมินปรับฐานเงินเดือนผมเลยต้องรีบกลับไปเตรียมตัวก่อนนะครับ
งั้นขอให้คุณโชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ทุกคน วันที่เรารอคอยมาถึงกันแล้ว เราเข้าไปรอท่านประธานสาขาใหญ่ที่ห้องกันเถอะ อ้าวเติ้ล ฉันว่าแกไปอาบน้ำก่อนไหม ไม่รู้ว่ากลิ่นขยะเมื่อวานน่ะจะติดตัวแกมาด้วยหรือเปล่า
โหแอม พูดซะคนดีมีที่อยู่เลยนะ
พอพอพอได้แล้วทั้งสองคน ปะ เราขึ้นไปรอท่านประธานที่ห้องประชุมกันเถอะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือท่านประธานบริษัท และในวันนี้ฉันจะมาประเมินปรับฐานเงินเดือนของทุกคนค่ะ
ที่แท้คุณก็คือท่านประธานของบริษัทพวกเรานี่เอง
คุณคงจำฉันได้นะคะ คุณแอม
จำได้ค่ะ ที่แท้คุณก็คือประธานบริษัทของเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ฉันคือท่านประธาน ฉันได้ดูการทำงานของทุกคนครบแล้วนะคะ งั้นฉันสรุปเลยแล้วกัน คุณเจมส์บอล คุณทำงานไม่เคยผิดพลาดเลยสักครั้ง ฉันยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านการประเมิน
ขอบคุณครับท่านประธาน
คุณกิ๊ก คุณทำงานได้รอบคอบมาก ทำให้บริษัทของเราชนะการประมูลหลายครั้ง ยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านการประเมิน
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
คุณเติ้ล ฉันแทบไม่ต้องประเมินอะไรเลย เพราะฉันได้เห็นหมดแล้ว ยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านการประเมินค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านประธาน
ส่วนคุณแอม มีแค่คุณคนเดียวที่ไม่ผ่านการประเมินในครั้งนี้ค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอคะ คุณน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะคะ คุณอาจจะทำงานได้ดี แต่คุณขาดคุณธรรมในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคม เมื่อเช้าคุณเติ้ลเขาไม่เคยรู้จักฉันมาก่อน เขายังมีน้ำใจช่วยเหลือฉัน ส่วนคุณนอกจากจะไม่มีน้ำใจแล้ว ยังแสดงพฤติกรรมแบบนั้นออกมาอีก ทั้งที่บริษัทของเราทำเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมมาตลอด คุณดันขาดคุณสมบัติในข้อนี้ไป เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ฉันเลยตัดสินใจได้ไม่ยากเลยค่ะ ฉันเสียใจด้วยนะคะ